สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆจ๋ามากินส้มตำจ้าวันนี้กินนอกบ้านอีกแล้วครับท่าน เฝ้าสามีทำงานนะจ๊ะวันนี้ <laughs> เอาตะกร้ามาเลยนะจ๊ะนี่จานของเรานะจ๊ะเตรียมใส่ ขนมนะจ๊ะ เดี๋ยวปูผ้าก่อนเพื่อนๆ มาจ้าเพื่อนๆได้เวลา ส้มตำนะจ๊ะตำส้มเนาะ นอกบ้านค่ะวันนี้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ สาวมุกดาหาร in Australia เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆมื้อนี้จะมาตำส้มตำนะจ๊ะ มื้อนี้จะกินข้าวเย็นนอกบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ วันศุกร์นะจ๊ะอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลยจ้า <laughs> อ้าวมาตำส้มตำโอ้ยลืมลืม มาดูเครื่องกันจ้าพอจ้ะสาวมุกดาหารสับมาเรียบร้อยแล้วมะนาวเนาะ มะเขือเครือค่ะมะเขือเทศนะจ๊ะ พริกจ้ะปลาร้าจ้าใส่ไปสามตัว แล้วก็วันนี้ผักกับไม่มีนะจ๊ะก็กับปลาแซลมอนจ้ะเพื่อนๆ เส้นหมี่คือเกา มะเขือพวงหลังบ้านจะไข่ก็มีแบบแกะกับแบบไม่แกะต้มไข่ขี้เละขี้เละเพื่อนๆวันนี้ มาจ้ะมาตำกัน ครกเตรียมมาเรียบร้อย มาตำกันโลด แซ่บๆจ้ะมื้อนี้ กันโลดจ้ะ ครกพร้อมแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ใส่บักพริก เผ็ดๆคือเก่าค่ะ เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว กระเทียมไม่มีเพื่อนๆ ไม่ได้ไปร้านไทยเลยผักก็ไม่มีค่ะ ไม่มีผักกิน <laughs> ตำแล้วนะน้ำมันจะกระเด็นไหมนะ <laughs> กลัวบักพริกเข้าตานะคะแสบได้นี่ถ้าเข้าตา ตามก่อน เสียงนกนะคะเพื่อนๆโอ้เผ็ด ตำฝั่งนี้ดีกว่ากลัวพริกเข้าตา โอ้ลืมใส่เส้น <laughs> เสียงนกได้นี่เพื่อนๆนกเยอะ ข้ามแรงมานี่นกเยอะเยอะค่ะ บักพริกเรียบร้อยค่ะ นกมากันเยอะเยอะได้ข้ามแรงมานี่ นกหลาย หันกล้องทางใหม่เพื่อนๆ
ให้
คือสว่างกว่าเก่า หันไปทางนั้นละมืดตึ๊ดตือ เดี๋ยวเดี๋ยวหัน ทางใหม่ก่อน น้ำปลาแบบนี้ โอ้ ยันเค็ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้ไม่ใส่พริกหลายปันไดนะคะเพื่อนๆ แมงวันมา แมงวันนี่มาดีมากเลย ถ้าได้กินปลาร้า ชิมเบิ่งก่อน อืม เหมือนขาด มะนาวนะทุกคน มะนาวสักหน่อย นะว่าจะไม่ให้เม็ด เม็ดลง มะนาว เอาเม็ดออกก่อน <laughs> ตำค่ะ ตำให้เข้ากัน ซิมอีกรอบ อืม แซ่บแล้ว น้ำปลาสักหน่อย <laughs> อยากกินแนวไหนมากแนวไหนกระปรุงเอาเนาะเพื่อนๆ ตามใจเรา แล้วก็เส้นจ้า เส้นจ้า เส้น หน้าหนาวนี่มือไม้ก็แห้งแตกนะเพื่อนๆ <laughs> จะว่ายังไง มาตำ แต่แซ่บ วันนี้ไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ ขี้เกียจปอกเปลือก มันเป็นกุ้งแบบว่า ซื้อมาแบบมีเปลือกอะนะ อู้แต่แซ่บ น้ำลายแตกแล้ว น้ำลายแตกสวดสวด ขณะเพื่อนๆไม่ให้แตกได้จะได้ เป็นจะได้ล่ะ เรียบร้อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ทำไงนะถึงจะเห็น แล้วแซ่บค่ะ น้ำลายแตกจ้า เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้โห พุ่นนะ ขวดคกไปนำ คุณนะเพื่อนๆ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกัน เอาละเด้อ มาจ้าเพื่อนๆมาแซ่บๆกับสาวมุกดาหารเนาะ มาจ้ะไปเอาช้อน มากินกันเลยจ้าซิมเบิ่งน้ำมันก่อนนะ อืม แซ่บ แซ่บคัก อู้ นัว อืม แซ่บ เผ็ดเปรี้ยว มาเด้อ มาแล้วจ้าทุกคนจ๋า มากินกับ อืม อืม แซ่บแซ่บ ข้าวนอกบ้าน อืม อร่อย อืม มาเด้อ หาเพื่อนกินจะได้แซ่บๆ กินคนเดียวมันไม่แซ่บ อืม มะเขือเทศ เส้น ผัก อืม ผักพริก อืมแบบ แซ่บค่ะเพื่อนๆ กินนี่ก็แล้วแรงเลยนะคะก็จะไม่กินข้าวเย็น เพราะว่าปกติ แฟนก็จะไม่กินข้าวเย็นอยู่แล้วเขาก็จะกินซุป ต้มซุปต้มอะไรกินเป็นซุปมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ เราก็ อยากกินอะไรก็ทำ แต่ถ้ามันไม่เผ็ดก็เขาก็กินกับเราบ้างอยู่ แต่เราก็เนาะอย่างว่าแหละ อยากกินเผ็ดเนาะเราก็ชอบกินเผ็ดน่ะ อืม ก็เฮ้ย คำใหญ่ๆ สดๆ อืม ผัก เริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆ แซ่บๆตำเองก็แซ่บเองเนาะ อยากกินแบบไหนก็ใส่เอา อืม อืม เผ็ดเปรี้ยว ฮัลโหล เห็นเพื่อนบ้านมาใหม่เป็นคนจีนนะ ไม่จีนก็เกาหลี เห็นเขาย้ายมา ก่อนช่วงโควิด เหมือนเขามาซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะ เห็นเขาเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยๆเมื่อกี้ก็ เจอเหมือนเขาอยากมาคุยด้วยอยู่ อืม ป้าเผ็ด เปรี้ยว คักขนาด โอ้ยแซ่บแหงไปปิดประตูมาจ้าเพื่อนๆคำสุดท้ายค่ะ อิ่มแล้วหมดพอดี พอดีอิ่ม คำสุดท้ายแซ่บแซ่บ แซ่บแหงเดี๋ยวจะไปเดินแล้วค่ะ มืดแล้วนี่ ถ้าห้าโมงนี่ตะวันตกดินไวมากเพื่อนๆ หมดพอดี มาค่ะเพื่อนๆคำสุดท้ายแซ่บๆนำกัน แซ่บ แซ่บครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวก่อนนะคะ ไปลามาไหว้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า